สวัสดีค่ะ โรงแรมเอบีซีค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ
สวัสดีค่ะ อยากสอบถามเกี่ยวกับห้องพักหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าต้องการเข้าพักวันไหนและพักกี่คืนคะ
พักวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคมค่ะ รวมสองคืน
ทราบแล้วค่ะ ต้องการห้องแบบไหนคะ ทางเรามีห้องพักแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ค่ะ
ขอเป็นห้องเตียงเดี่ยวค่ะ
ค่ะ ห้องเตียงเดี่ยวราคา หนึ่งพัน บาทต่อคืน รวมอาหารเช้าสำหรับสองท่านนะคะ
รวมอาหารเช้าด้วย ดีเลยค่ะ
ต้องการจองเลยไหมคะ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มก่อนคะ
ขอจองเลยค่ะ
ได้ค่ะ ขอชื่อนามสกุลและเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ชื่อภัทธิดา ทองประกอบค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์แปดเก้า สองสี่หก ห้าห้าศูนย์สี่ ค่ะ
คุณลูกค้าจะชำระเงินตอนนี้หรือเลือกจ่ายเมื่อเช็คอินดีคะ
ขอจ่ายตอนเช็คอินค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันในวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ